ใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนนี้ตัวเราเนี่ยก่อนที่จะมาทำยูมีพลัสเนี่ยนะคะ หน้าเป็นฝ้า ซึ่งมีหลายๆคนในยูมีพลัสก็บอกอุ้ยตอนที่พี่จุมาใหม่ๆไม่ใช่อย่างนี้ ต้องบอกเลยนะคะ ปีที่แล้วเครียดมากเป็นหนี้อยู่2 ล้านบาท บ้านรถไม่ได้ส่ง แต่วันนี้ เรามาเจอเครื่องมือดีๆนะคะ ที่บริษัทยูมีนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาส แล้วก็เป็นกำลังใจตลอดเส้นทางนะคะ คือคุณพิมพ์ชนกและคุณจิตรสุขแสนเตปิงค่ะ จริงๆเลยนะคะว่า คือวันนั้นน่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำยูมีพลัสนะคะ เพราะวันแรกที่เราเข้าไปในบ้านของพี่อ๋อยเนี่ย เมื่อก่อนเราเคยทำตัวเดิม กับพี่แดงอยู่เมื่อก่อนนะคะ เสร็จแล้วเจ๊อ๋อยแกบอกว่าแกอยากได้สินค้าตัวนั้นน่ะ เรารู้แล้วแหละว่าเขาจะต้องสปอนเซอร์เรา ระหว่างไปก็ยังบอกพี่ดูเลยบอกว่า ถ้าเขาชวนไม่เอาแล้วนะ คือเข็ด เพราะทำตัวเก่ามา10 ปี10 ปีไม่ใช่สินค้าไม่ดีนะคะ ดี แต่มันอาจจะอยู่ในจุดที่มันตันน่ะบริษัทเปิดมา10 กว่าปีอย่างเงี้ย เราไปชวนใครทำแล้วกินแล้วสมัครแล้วอย่างเงี้ย ทุกท่านเคยเจอไหมคะ เนาะ10 กว่าปีนี่ถือว่าเลิกไม่เอาแล้ว แต่พอเราเข้าไปปุ๊บเจ๊อ๋อยซื้อของเราเกือบ30,000 บาท โหตกใจเจ๊อ๋อยเอาเงินจากไหนมา แล้วเปิดรายได้ให้ดูคุยแผนตอนแรกเราไม่เอาเลย พี่แดงชงให้พี่ดิว2 ซอง ชงให้ตัวเราเอง1 ซอง แต่เราดันออกเราไม่กินแต่พี่ดิวกิน เสร็จแล้วพอเรามาฟังแผนนะเฮ้ย แต่ยังไม่ออกอาการตอนนั้นนะ เรายังไม่ตื่นเต้นเราเก็บอาการไปบ้านไงไม่นอนอยู่2 วัน เพราะว่าพี่อ๋อยเนี่ยให้หนังสือ present ไปแผนเนี่ยเราก็ไปผ่าแผนดูกลางคืน ซึ่งแผนของบริษัทเดิมของยูมีมันต่างราวฟ้ากับดินเลยอะ ผลสุดท้ายพอเราไปนั่งผ่าแผนดู2 วันเลยนะไม่หลับไม่นอนก็ดูอะแล้วก็มาเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักดูระหว่างบริษัทเดิมกับยูมีพลัสนะคะ บริษัทเดิมมาก็มีค่าสมัคร แต่ยูมีพลัสไม่มี บริษัทเดิมต้องรักษายอด แต่ยูมีพลัสไม่ต้องรักษายอด แต่รับเต็ม max ถึง1.2 ล้านอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญนะคะ เงินออกทุก5 วันน่ะ เดือนนึง6 ครั้งน่ะ มันจึ๊กตรงนี้เพราะเราต้องการเงินไงสินค้าก็ต้องมาคุย แต่ที่เดิม45 วันเงินออก โหมันเครียดนะ เงินออกมามันก็ผ่านมือผ่านมือผ่านมือที่สำคัญมันมีติดลบ แล้วที่สำคัญอีกอย่างนะตัด balance อ่อนแข็งตัวเดิมเนี่ยได้30แต่ยูมีพลัส50ถึง80สปอนเซอร์บริษัทเดิมสปอนเซอร์ได้คนละ200แต่ยูมีพลัส300ถึง5,000น่ะแล้วลูกหลานเหลนได้หมด แต่ตัวเดิมได้แค่ลูก ได้ลูกชั้นเดียวนะคะ แค่200 บาท ตัดสินใจเลยค่ะตัดสินใจ2 วันบอกกับพี่ริวก็บอกกับน้องออมบอกแม่จะลุยละเพราะเราเจอทางรอดแล้วไม่ใช่เจอทางเลือก ผลสุดท้ายก็เลยโทรหาเจ๊อ๋อยบอกเจ๊อ๋อยหนูจะลุยเลยนะอย่างน้อยก็มาช่วยกัน ในเดือนแรกนะคะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าวันที่สมัครที่วิพัฒน์เราไม่ได้ใช้ชื่อเราลงแต่เราใช้ชื่อลูกสาวเพราะตัวเรายังมีรายได้กับบริษัทเดิมอยู่ 20,000 กว่าบาท เวลามันไม่มี 20,000 ก็เยอะนะพูดถึงไงก็เลยใช้ชื่อน้องออมวิ่งทำกับพี่แดงกับเจ๊อ๋อยเนี่ย27 วันสร้างลูกเป็นไดมอนด์ใช้เวลา27 วันนะคะทำแบบหนีตายอ่ะแล้วที่สำคัญนะคะลูกติดสวิตช์ด้วยมีรายได้เกือบ 400,000 บาทอ่ะ ค่ะ เราสมัครเดือนกันยาถึงธันวาจริงๆบอกพี่ริวว่าถ้าเราจะทำยูมีพลัสถ้าเราได้เดือนละแสนไม่ต้องทำเพราะบริษัทเดิมเราก็ได้เดือนละแสนแต่ถ้ามาที่นี่อย่างน้อย4 เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามันต้องได้1 ล้านบาท แต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า4 เดือนเรารับมา2 ล้าน 1อ่ะเราปลดหนี้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราทำต่อมาปัจจุบันนะคะทำมาถึงเดือนนี้ก็15 เดือนแล้วรับมาร่วม6 ล้านบาท ค่ะ ถามว่าจริงๆวันนี้ ถ้าเราเจอเครื่องมือที่ได้เดือนละหมื่นเราก็จะได้เดือนละหมื่นถ้าเราเจอเครื่องมือได้เดือนละล้านมันต้องยูมีพลัสค่ะ และที่สำคัญนะคะยูมีพลัสนะคะมันไม่ใช่มีแค่ยูมิโกตัวเดียวอะแต่มันมี skincare แต่เขามี skincare มีทั้ง color cosmetic อะ ตัวเองเมื่อก่อนไม่ใช่หน้าแบบนี้นะคะเยินเลยดูไม่ได้จริงๆนะแต่พอวันหนึ่งเราได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของยูมีพลัสอะยูมิโกส่วนหนึ่งนะคะทำให้หน้าเราใสแต่พอมี skincare ปุ๊บตัวเก่าโยนทิ้งหมดเลยค่ะปัจจุบันทุกตัวของยูมีพลัสเราใช้หมดนะคะวันนี้นะคะสโลแกนของตัวเราเนาะแต่อาจจะบอกเพื่อนๆสินค้าใหม่ใช้หมดสินค้าหมด สินค้าหมดซื้อใหม่สินค้าใหม่ซื้อหมดเลยค่ะรวยแน่นอนกับยูมีพลัสนะคะ